ชิกทุกท่านครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาได้ลุ้นอีกแล้วนะครับสมาชิก วันนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับมีนัดกันก็คือลาวพัฒนานะครับ มาดูย้อนนับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ผมให้ไปที่เด่น 6 นะครับเด่น 6 แล้วก็รอง 4 นะครับ ปรากฏว่า ไฟตัวรองนะครับผมไฟตัวรองนะครับ ไฟตัวรองก็คือ 1 4 นะครับผม วิน6ตัวไม่ผ่านนะครับสมาชิก ตัววิ่งตัวลูดไม่ผ่านนะครับสมาชิก6กลับเป็น9เช่นกันนะครับสมาชิก เลขไหลนะครับเลขไหลก็ ไม่ผ่านนะครับเพราะเลขไหลผ่านนะครับมี9แล้วก็ไม่3นะครับเลขไหลผ่าน นะครับ ก็ รอบนี้ มาลุ้นกันใหม่นะครับสมาชิกมาลุ้นกันใหม่นะครับ ก็ มาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่น รอบนี้นะครับ ผมให้ไปที่ เด่น8นะครับ เด่น8โล 2ครับผม เด่นเป็นรอง2นะครับรอบนี้ มาดูตัวไหลนะครับตัวไหลของ ลาวพัฒนานะครับ9ครับผม1ครับ8ครับ3 2และก็5ครับผม ตัวไหลนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ8กับ9เนี่ยเป็นตัวไหลที่มากๆนะครับ ผมเก็บสถิติ60รอบนะครับ60รอบ เข้า41รอบนะครับสมาชิก ดูระดับการเข้าของ8กับ9นะครับ60รอบก็คือสอบผมเก็บสถิติมา60รอบนะครับ ถ้า8ไม่มา9มา ถ้า9ไม่มา8มา หาเนี่ยมันสลับกันอยู่อย่างนี้ครับ สลับกันอยู่อย่างนี้เท่นะครับแต่มีเลขที่ น่าสนใจนะครับก็คือ2นะครับ2นะครับหายไปประมาณ8รอบนะครับ8รอบนะครับอีกตัวก็คือ5ครับผม นะครับ5นะครับ ลุ้นนะครับว่าวันนี้ว่า จะมาตัวไหนนะครับลุ้นกันนะครับวันนี้ ก็ ถ้า8มานะครับ8มานะครับ8มีโอกาสคู่กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ตัวเลขนะครับที่ผมจะให้เลยก็คือ80ครับ81ครับ82ครับ84ครับ87ครับ และก็89สมาชิก87ติดดับนะครับสมาชิก87ติดดับนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ87ติดดับครับ ก็เป็น89นะครับ80 81 82 84 89นะครับสมาชิกถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสนะครับผมว่า ถ้า8มานะครับผมว่าโจหน้าโจอยู่นะครับรอบนี้ ถ้า8มานะ ก็มาลุ้นกันนะครับสมาชิกมาลุ้นกัน นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า ให้ผมจับ 5ตัวนะครับ5ตัว จับ5ตัวนะครับตั้ง8ก่อนครับ8นะครับ2ครับ5ครับ3ครับผม นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับสมาชิกก็1ครับผม โอเคครับ โอ้ ลุ้นกันนะครับลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันนะครับ ว่านี่จะมาหรือเปล่านะครับวันนี้ โอ้ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับและก็ สมาชิกสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แอดได้นะครับใน TikTok นะครับ ใน Facebook นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าสมาชิกทีมตัวไหนนะครับก็ขอให้ ปัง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 นะครับ ขอให้สมาชิกของท่านโชคดีนะครับ ก่อนจบนะครับคืนนี้ถ้าหากสมาชิกคนไหนนะครับ ต้องการจะไป ลาว VIP นะครับ ผมบอกไว้สมาชิกไว้นิดนะครับว่าผมอัดลาวนะครับวันนี้ผมอัดลาว VIP นะครับเพราะว่ารีบมันหลุดมา4 รอบ รีบหลุดมา4 รอบนะครับสมาชิก ผมเชื่อมั่นนะครับว่าวันนี้มันต้องมาแน่ๆครับ มันต้องมาแน่ๆถ้าสมาชิกท่านไหน อยากไปลาว VIP นะครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ว่าอยากไป ถ้าเกิดว่าสมาชิกต้องการไปก็เดี๋ยวผมทยอยลงให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ